บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดารีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นบ่าวในการรำลึกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่เราจะหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอเรื่อง การชุมนุมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่า จงบังคับตัวของเจ้าให้นั่งอยู่ร่วมกับผู้ที่มีการเรียกหาผู้อภิบาลของพวกเขาทั้งยามเช้าและก็ยามเย็น เมื่ออายัดนี้ได้ลงมาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตามหาผู้คนที่นั่งร่วมกันชุมนุมในการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านก็ได้พบกลุ่มชนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นท่านก็ได้ ไปนั่งร่วมอยู่กับคนกลุ่มนั้น และก็สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านได้บอกว่านะ ท่านเป็น บุคคลที่ได้มานั่ง ร่วมกับบุคคลที่มีการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้ท่านนั้นได้มานั่งร่วมกับผู้ที่ชุมนุมรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือ จะเห็นได้ว่าการร่วมกันชุมนุมเพื่อที่จะเป็นการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำฮะลกอฮ์วงการศึกษาในมัสยิด การเรียนการสอนในมัสยิดก็ดีการฟังบรรยายนะครับ ผู้ที่มีความรู้นะครับ และก็ การที่เรามีการประชุมกันใน อิสลามทั้งหมดนั้นก็คือการที่เรานั้นได้มีโอกาสนั่งร่วมกันชุมนุมกัน ในการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ส่วนหนึ่งของการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นแบบสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์เพื่อต้องการที่จะ กัดเกลาจิตวิญญาณของเราให้มีพลังในการที่จะ เป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างสม่ำเสมอ ด้วยกับการที่เรา ให้ลิ้นของเรา กายของเราคำพูดของเรานั้นนะครับ ใช้ในการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างหนึ่งก็คือการที่เราได้มีการอ่าน อัสการ์นะซึ่งเป็น สุนนะห์ของท่านนบีนะครับที่ท่านพึงกระทำอยู่บ่อยครั้ง นะครับในช่วงของยามเช้าแล้วก็ยามเย็นนะครับก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง ตามแบบอย่างของท่านในการที่ ให้เวลาในการอ่านอัซการ์เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและก็เพื่อต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงปกป้องคุ้มครองเราให้เป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จนะกับการดำเนินชีวิตของเราฉะนั้นเรามาดูถึงสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ให้เราได้ทราบถึงการที่เราได้ ชุมนุมกันรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากท่านอบูฮุรอยเราะห์นะและก็ท่านอบูซาอิดอันคุดรี ได้ร่วมกันกล่าวว่า แท้จริงผู้ที่ร่วมกันชุมนุมนะครับในบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเขาจะได้รับ สี่อย่างด้วยกันประการที่หนึ่งก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นจะทำการห้อมล้อมเขา นะครับประการที่สองก็คือเขาจะได้รับอัลรอฮ์มัตก็คือความเมตตามายังกลุ่มชนที่มีการรวมตัวกันใน มัสยิดบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สามก็คือเขาจะมีความสงบนะครับกับชีวิตของเขานะครับ ประการที่สี่ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะเอ่ยชื่อนะครับพวกเขาใน ทำกลาง กลุ่มของบรรดามาลาอิกะฮ์ นี่คือผู้ที่จะได้รับเกียรตินะครับด้วยกับสาเหตุที่ พวกเขาเหล่านั้นได้มีการชุมนุมกันเพื่อต้องการที่จะรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและก็ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกเอาไว้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็คือการที่พวกเขานั้นได้ร่วมกันชุมนุมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะมีผลอย่างไรบ้างกับการที่เขาร่วมชุมนุมนะครับนี่คือคำถามของซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าสวรรค์สวรรค์ นะครับนั่นคือผลพวงของการที่เขาร่วมกันชุมนุมในการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และผู้ใดก็ตามที่ร่วมกันชุมนุมนะครับรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเป็นผู้ที่จะได้รับเกียรติ นะครับ นี่คือผลพวงของการที่เราให้ความสำคัญนะครับใช้เวลาของเราในการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องตระหนักและก็ให้ความสำคัญเพราะจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ทรงกล่าวไว้ว่าผู้ศรัทธานั้นหัวใจของพวกเขานั้นนะครับได้รับกับความสงบนะครับ ไม่ใช่ด้วยกับการที่พวกเขา รำลึกต่ออัลลอฮ์หรือที่ทำให้หัวใจของพวกเขานั้นมีความสงบนะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าหัวใจของผู้ศรัทธานั้นเขาจะได้รับความสงบด้วยกับการที่เขารำลึกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะฉะนั้นเราจงมาสู่นะครับการร่วมกันนะครับ เพื่อเสริมสร้างพลังในการที่เราจะเป็นผู้ที่ เรียกร้อง นะครับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นกลุ่มชนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับนี่คือผลพวงของการที่เราได้พยายามที่จะขัดเกลานะครับ ตัวของเราในการใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับด้วยกับการที่เราพยายามที่จะให้เวลากับการที่จะ รำลึกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งยามเช้าและก็ยามเย็นนะครับกับแบบสุนนะห์ของท่านนบีในการที่ ได้ทำแบบอย่างเอาไว้ในเรื่องของการรำลึกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็หวังว่านะครับ จะเป็นข้อ เตือนสติกับตัวของผมและกับพี่น้องในการที่จะอามันในแบบสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์